กลับมาต่อในช่วงนี้นะครับกับเม้าส์มันส์คันปากกันต่อนะช่วงนี้ขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนของเราด้วยใจดีใจดีนะอยู่กับเราตลอดเลยกับกระชายขาวตรา BG นะครับตัวนี้จะเสริมภูมิคุ้มกันให้คุณแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเพราะเป็นสารสกัดจากกระชายขาวเพิ่มภูมิและฆ่าเชื้อไวรัสต่างๆด้วยรวมถึงในกระปุกนี้ยังมีสารสกัดจากนะครับมะขามป้อมอยู่ด้วยครับให้ค่าวิตามินซีที่สูงบรรเทาอาการหวัดอาการเจ็บคอได้อย่างดีเลยดีกว่าท้องตลาดทั่วไปนะคุณผู้ชมทานไปแล้วเนี่ยดูดซึม 100% ไม่ตกค้างครับ1กระปุก30แคปซูลด้วยกันนะฮะ กระปุกละ290 บาทนะฮะ <coughs> แล้วก็ให้โปรวันนี้เลยสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการเรานะฮะเป็นโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อย5กระปุกเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจก็เอาเลยรีบโทรเลยเบอร์นี้อย่าช้าเดี๋ยวโปรมันหมดราคานี้มันหมดนะเดี๋ยวคุณจะมาเสียดายและเสียใจไม่ได้นะ 090-089-9996 นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับอ่ะกระชายขาวตาบีจีนะฝากไว้ด้วยนะครับ มาในช่วงนี้ครับไปดูเจนนี่ครับอวดหุ่นแซบฉลองวัย 42 ปีหน้าเด็กโกงอายุเลยนะฮะก็เป็นนางเอกคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วมีวินัยเรื่องของการออกกำลังกาย fit and firm สุดๆจนมีหุ่นสวยแบบว่า strong กลายเป็นไอดอลของสาวๆที่อยากจะได้หุ่นแบบนี้อย่างมากมายอย่างเจนนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรนะครับแถมหน้าเด็กโกงอายุตอนนี้ก็จะโอ้โห40 กว่าไปแล้วแต่ก็ยังสวยใสอยู่เลยเหมือนเด็กน้อย 20 ต้นๆนะฮะอย่างล่าสุดเองนะครับเจนนี่ได้ออกมานะครับเปิดโพสต์อวดภาพแซ่บๆโดยโชว์สรีระผอมเพรียวในชุดเดรสนะฮะตัวพลิ้วผ้ามันนะครับว้าวมาแบบลุคคุณหนูไฮโซไฮโซแต่ก็สวยมากนะครับเซ็กซี่เบาๆนะครับแล้วก็พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่านี่เลย The chapter of my life is called a new era of me at 42 นะครับก็อารมณ์ว่าในวัย 42 ของฉันนะจ๊ะนี่มันได้ดีขนาดนี้เลยนะครับหลังจากที่สาวเจนนี่นะครับได้โพสต์ภาพดังกล่าวออกไปแล้วนั้นเนี่ยก็มีบรรดาเพื่อนพ้องคนบันเทิงเนี่ยนะครับรวมไปถึงแฟนๆครับเข้ามาคอมเมนต์ส่งคำอวยพรวันเกิดนี่แล้วก็แห่ชื่นชมความสวยแซ่บแถมหน้าโกงอายุไปเลยนะ42 ปีแต่ว่าเขายังสวยได้ขนาดนี้นี่คิดในใจบอกตัวเอง <coughs> ตัวเองเดินตอนนี้ตัวเองก็อยู่27 28หน้าแก่เขา ถ้าตัวเอง42เนี่ยคงจะแก่เป็นลุงแล้วมั้งเนี่ยคิดในใจนะแกดาราศิลปินบางคนเขาดูแลตัวเองกันดีดีนะ ขนาดเขาเจอ ไฟเจอแต่บอก <coughs> มันต้องมีการแบบ <coughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูแลแบบ กว่าคนปกติอีก10 เท่า2 เท่า 3 เท่าน้อยไป5 เท่าน้อยไปเอา10 เท่าไปละ เพราะว่าต้องเจอกับไฟเจอกับ ช่างแต่งหน้าเจอ <laughs> ไม่ใช่เจอกับช่างแต่งหน้าพูดผิดเจอกับเครื่องสำอางอีช่างแต่งหน้ามึงต้องเจออยู่แล้วอีดารามึงหนีไม่ได้มึงจะแต่งหน้าเองไม่ได้นะไหนเจอกับทำที่ทำผมทำหน้าเจอกับงานที่มันเยอะแยะมากมายภาวะอุ้ยภาวะเครียดกดดันใครบอกดาราไม่กดดันไม่เครียดไม่จริงนะโหบางคนเขาเครียดกดดันนะโดยเฉพาะการไปเล่นละครเรื่องหนึ่งแล้วต้องไปอ่านบทแบบ บทหนักๆอะ ที่ต้องเล่นบทแบบยิ่งซีนหนักๆซีนต้องแบบ ถ้ามึงเล่นดีคือดีเลยถ้าเล่นบงก็คือแบบคนด่าทั้งประเทศอะไรอย่างเงี้ยตอนออกอากาศอะ คนเขาเครียดนะ ทำกันบ้านดาราศิลปินหรือว่าพวกอะไรเงี้ยที่ไปอ่านบทเขาทำกันบ้านนะคุณจะคิดว่าโอ๊ยดาราเล่นมาเป็นร้อยเรื่องพันเรื่องไม่จริงนะคนแบบว่า อามีพิสมัยอ่ะโอ้โหเขาบอกว่าทุกวันนี้เขายังต้องแบบว่า คือการแบบดูข้อมูลดูภาพประกอบที่ผู้กำกับเล่าดูเนื้อหาบทดู character ตัวละครอะไรเงี้ยให้เราเข้าถึงขนาดเขาไม่ได้เป็นบทแบบนางเอกนะแล้วพวกพระเอกนางเอกนี่คงจะต้องแบบถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องถึงกลิ่นนะดูเลยนะมันก็เครียดเนาะพอเครียดปุ๊บเกิดอะไรหน้าเราจะออกหิวสิวจะขึ้นเหี่ยวย่นก็จะง่ายแก่หน้ากล้านนะมันม้วนหมดอะเอาง่ายคือแก่ไวอะแต่ดูสิคุณเจนนี่เขา42 ปีแล้วนะเขายังเซ็กซี่ได้ขนาดนี้เลยนะฮะอิจฉาเลยนะครับอีกเรื่องหนึ่งเรื่องความเซ็กซี่บ้างนะฮะไปดูนี่กระแตอาสยามครับตอกกลับหลังถูกแซะโชว์จนน่าเบื่อนะครับก็อีกนักร้องสาวชื่อดังมากฝีมืออย่างกระแตอาสยามครับเราก็จะเห็นภาพสวยๆของเธอเนี่ยได้จากโซเชียลนะคุณผู้ชมว่า อะไรทำไมสวยอะไรขนาดนั้นล่ะด้วยไลฟ์สไตล์ของเธอเป็นสาวแซ่บเซ็กซี่ดูแลรูปร่างดีมากๆก็ยกให้เป็นไอดอลของใครหลายๆคนอีกเช่นเดียวกันนะฮะโดยสาวกระแตเจอสาวรายหนึ่งคอมเมนต์แซ่บอกว่าลงทุกวันเบื่อและสาวกระแตก็รีบตอบกับคอมเมนต์ทันทีบอกว่าส่งพลังบวกจะทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นค่ะการคิดบวกก็เช่นกันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นค่ะคำว่าเบื่อเป็นพลังงานลบพูดบ่อยๆชีวิตคุณก็จะเจอแต่คำว่าเบื่อลองหาอย่างอื่นทำโดยที่ไม่ต้องแวะมาพิมพ์บอกคนอื่นว่าน่าเบื่อลองดูนะคะเพื่อชีวิตจะสนุกขึ้นกว่าที่เป็นรักนะคะนี่นอกจากนั้นสาวกระแตก็ได้มีการระบุแคปชั่นบอกว่าจะลงรูปอีกพันล้านรูปไปเลยค่ะแฮชแท็กทุกคนจะเบื่อกันไหมคะนี่ไม่เบื่อหรอกค่ะลงไปเถอะค่ะหุ่นดีหุ่นสวย ลงไปเถอะเพราะบางครั้งนะบางรูปเธอลงเธอก็บอก trick การออกกำลังกายด้วยนะบอก trick การกินอาหารโภชนาการด้วยนะ บอก trick การดูแลออกกำลังกายรูปร่างด้วยนะมันเป็นประโยชน์เนาะส่วนอีกคนที่น่าเบื่อเนี่ยก็อาจจะแบบ พวกขี้อิจฉาหรือว่าพวกแบบ หุ่นไม่ดีหรือแบบพวก อคติ เขาจะลงพอเขาลงทุกวัน พวกผัวไม่รัก พวกขาดความอบอุ่นเนี่ยอันนี้พวกนี้เขาจะคอมเมนต์กันแบบนี้เยอะนะฮะ พวกมีปมเนี่ยก็จะคอมเมนต์กันแบบนี้เยอะนะฮะ ก็ คุณกระแตแนะนำถูกนะลองไปหาอะไรให้มันเป็นพลังบวกดูบ้างอย่างเช่นหนึ่งเห็นแล้วก็เลื่อนไปเลยไม่ต้องคอมเมนต์เลยไม่ต้องมาบอกว่าน่าเบื่อไม่สวยเลยเฮ้ยเนี่ยไม่ต้องอย่านะเพราะว่า เขาจะหาว่าเราเป็นคนสติไม่ดีนะฮะควบคุมตัวเองไม่ได้ก็จะต้องไปโรงพยาบาลบ้านะใจเย็นๆอย่าไปแบบนั้นไม่ดีนะจ๊ะนะครับไปดูหมอแล็บแพนด้านี่หมอแล็บแพนด้ารับยายคนนั้นไปด้วยเร็วไปรักษาหน่อยหมอแล็บแพนด้านะครับแฉหลักฐานตากล้องแอบถ่ายนางแบบเปลี่ยนชุดใน เอา ชุดชั้นในใช่ไหมหรือว่าเสื้อในใช่ไหมวันนี้ครับหมอแล็บแพนด้าครับนี่นักเทคนิคการแพทย์ชื่อดัง <laughs> แกก็ไปรู้มาถึงเรื่องนี้แล้วเนาะไม่รักษาคนแล้วได้มีการโพสต์ข้อความระบุแฉประเด็นร้อนๆว่ามีตากล้องตั้งกล้องแอบถ่ายนางแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าพร้อมลงภาพหน้าตาของอุปกรณ์การแอบถ่ายเอาไว้ด้วยนะครับโดยนะฮะระบุว่ามีตากล้องคนหนึ่งครับเป็นตากล้องสายนางแบบ ชอบแอบถ่ายนางแบบเปลี่ยนชุดในห้องน้ำตลอดเลยจะเป็นเสื้อชั้นในกางเกงในหุ้ยแรงอยู่นะครับล่าสุดในใช้กล้องนี้ที่หน้าตาเหมือนนาฬิกาครับเชื่อมต่อกับมือถือได้ที่เป็นแบบว่าใช้งานแบบจริงๆแล้วมันเป็นกล้องที่ดีละถ้าเอาไว้แอบถ่ายขโมยแต่เนี่ยคนนี้เลยเนี่ยไปตั้งไว้ในห้องน้ำถ่ายนางงามที่เขาแบบว่า ไปเปลี่ยนชุดชั้นในเปลี่ยนทรงเปลี่ยนเสื้อเนี่ย บางคนก็เคยถูกจับได้มาแล้วแต่บางคนให้อภัยล่าสุดก็ยังทำอีกนี่คือกล้องหลักฐานนะครับน้องๆนางแบบคนไหนจะเปลี่ยนชุดในสตูเนี่ยลองสังเกตดูดีๆมีแสงอะไรกระพริบกระพริบแบบไหมเพราะกล้องพวกนี้มันถ่ายในที่มืดได้ด้วยนะฮะตั้งเอาไว้ในหลืบๆมันก็สามารถมองเห็นเช่นเดียวกันนะครับ เตือนคนอื่นงานแบบว่างานเนี้ยต้องเข้าตัวเองแล้วล่าสุดเพราะหมอแล็บแพนด้าโพสต์เตือนว่ามีเว็บปั่นสล็อตเอารูปผมไปใช้อย่าหลงเชื่อนะครับมันแอบอ้างพวกแกก็กล้าล้วงคองูเขียวเลยเหรอนี่นะฮะหมอแล็บแพนด้าบอกไม่ได้อย่ามาแตกแล้วเนี่ย สล็อตแตกเว็บนี้แตกหมอแล็บแพนด้าเลย ไม่ได้นะหมอแล็บแพนด้าบอกฉันไม่รู้เรื่องนะฮะอย่ามาแบบว่าฝากทงฝากถอนฝาก จ่ายฝากอะไรยอดอะไรไม่ได้หมอแล็บบอกไม่อย่าแอบอ้างทั้งนั้นทั้งเพนะฮะแต่จะพูดถึงเรื่องของการแบบแอบถ่ายในสตูเนี่ยมันมีมานานแล้วนะ บางคนไม่ใช่ตากล้องหรอกอาจจะเป็นพวกสไตลิสต์หรือจะเป็นพวกแบบคนทำงานในสตูหรือเจ้าของสตูเองอันนี้เราไม่ได้ว่าไปสตูไหนนะเราแค่พูดภาพรวมเฉยๆมันมีนะเป็นการติดกล้องจริงๆเนี่ย เป็นการติดกล้องแบบดักเก็บเอาไว้จับภาพอะไรเงี้ยมันก็มีแบบเพื่อนเพื่อนนี่ก็เคยเจอ ในลักษณะของการไปเปลี่ยนห้องเปลี่ยนชุดนะฮะแต่ว่า นางเห็นก่อนแล้วนางก็ ไม่ได้อะไรแล้วนางก็มาพูดกับพี่ที่ไปด้วยกันอะไรเงี้ยก็ แล้วพอพี่คนหนึ่งเขาไปดูก็บอกมันน่าจะเป็นกล้องหรือเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่าห้องน้ำจริงๆมันไม่ควรมีกล้องนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นกล้องอะไรก็แล้วแต่กล้องวงจรปิดก็ไม่ควรมีมันห้องน้ำห้องเปลี่ยนชุดห้องที่มันเป็น privacy อะนะฮะคุณผู้ชมมันไม่ควรจะมีกล้องมันไม่ควรจะมีอะไรที่แบบว่าสามารถบันทึกภาพหรือบันทึกเสียงได้ภาพและเสียงไม่ควรมีเลย เพราะถ้ามีบันทึกเสียงอย่างเดียวคุณจะบันทึกไปทำอะไรก่อนนะถ้ามี สันนิษฐานเบื้องต้นไว้เลยว่าเกิน 50% ว่า เราโดนแอบถ่ายแล้วเราโดนมาในลักษณะนี้ไม่ดีแล้วนะน้องๆผู้หญิงเนี่ยสำคัญนะน้องๆผู้หญิงเพราะว่าพวกน้องๆผู้หญิงเนี่ยผู้ชายมันได้แบบอะไรเงี้ยมันใส่บ็อกเซอร์มันถอดปรึบมันก็เป็นกางเกงข้างนอกได้เลยไม่ต้องอ่ะเพราะผู้ชายถอดเสื้อ มันโชว์กล้ามของมันอยู่แล้ว มัน <coughs> ไม่ต้องอายไม่ต้องใส่ห้องไม่ต้องใช้ห้องเลย แต่น้องผู้หญิงไม่ได้น้องผู้หญิงมันมีทั้งเสื้อในกางเกงในชั้นในซับในมั่วไปหมดเลยนะ ก็ต้องเข้าห้องแล้วก็จะโดนแอบถ่ายกันนี่หมอแล็บแพนด้าเตือนแล้วนะ ผู้หญิงน้องๆผู้หญิงจ๋าน้องๆนางแบบจ๋าจะไปถ่ายที่ไหนดูดีๆนะจ๊ะเดี๋ยวจะซวยเอานะจ๊ะลูกภาพหลุดมาแล้วมันจะไม่คมนะจ๊ะ หาคนทำไม่ได้ด้วยจับมือใครดมก็ไม่ได้อีกนะฮะยิ่งบางคนถ่ายงานเยอะๆเนี่ยก็ไม่รู้ว่าภาพตัวเองหลุดมาจากห้องน้ำไหนสตูไหนเลยทีเดียวนะครับอ้าวเดี๋ยวหมดเวลาลงแล้วเนาะนะคุณผู้ชมขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยละกันนะครับขอบคุณนี้ด้วยด้านหน้านี้ครับกับกระชายขาวตาบีจีเสริมภูมิคุ้มกันกันไปเลยฆ่าเชื้อไวรัสช่วงนี้ฝนตกบ่อยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยจะทำให้ร่างกายเราอ่อนแอทำให้ร่างกายเราทรุดโทรมและติดเชื้อนั้นเชื้อนี่เป็นไข้เป็นหวัดกันได้ง่ายแนะนำนี้ครับเพราะมีสารสกัดจากกระชายขาวและมะขามป้อมมีวิตามินซีที่สูงบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอด้วยวันนี้1กระปุก30แคปซูลราคากระปุกละ290 บาทวันนี้มีโปรสบายกระเป๋า5กระปุกเหลือแค่ 1,000 เท่านั้นสนใจโทรได้เลยครับ 090-089-9996 หรือที่แลสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับเวลาหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ไม่รู้คุณแม่จะมาหรือเปล่านะครับเมื่อวานก็บอกว่าวันนี้คุณแม่จะมาแล้วคุณแม่ก็ไม่มาอีกนะฮะฉะนั้นมาก็มาไม่มาก็แล้วแต่นะเจอกันพรุ่งนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ